คือเวลาผมขัดน้องใหม่มันเหมือนขัดหัวใจตัวเองด้วย มันทำไม่ได้มันทำไม่ได้ทำไม่ได้จริง
ขัดใจแฟนเหมือนขัดใจตัวเอง เต๋อฉันทวิชช์ยอมรับคลั่งรักใหม่ดาวิกาหนักมาก ถึงขนาดไม่กล้าขัดใจแฟนสาว อยากให้ทำอะไรทำให้หมด ฝ่ายหญิงชอบเล่น TikTok ทำคอนเทนต์สนุกสนุกงานนี้ก็ต้องเอาใจเข้าร่วมแจมด้วยทุกอย่าง เราเลยได้เห็นโมเมนต์ความคลั่งรักของเต๋อใหม่ ผ่านคอนเทนต์น่ารักน่ารักแบบนี้อยู่บ่อยๆทีเดียวค่ะ
ถูสบู่ให้กันไหม
ไม่ถู
หมายถึงว่าอาบน้ำ
แต่กว่าจะมีคลิปน่ารักน่ารักแบบนี้หนุ่มเต๋อก็ขอเล่าประสบการณ์ว่าครั้งหนึ่งนั้นเคยปฏิเสธสาวใหม่มาแล้ว หลังจากที่ฝ่ายหญิงขอให้ทำคอนเทนต์เต้นด้วยกัน แต่หลังจากปฏิเสธไปบรรยากาศรอบตัวก็เปลี่ยนเหมือนมีมวลอะไรบางอย่าง สุดท้ายก็แพ้ภัยตัวเอง ยอมออกมาเต้นกับฝ่ายหญิงในวันรุ่งขึ้น พร้อมกับหยอดคำหวานขัดใจน้องใหม่ก็เหมือนขัดใจตัวเอง แบบนี้มันทำไม่ได้ แถมคลั่งทั้งรักคลั่งทั้งเธอ คนจะบอกว่าอวดจริงๆไม่ได้อวด แต่มันคือความจริง เป็นความสุขจริงๆ มันคือสุขีนิรันดร์โอ้โหคลั่งรักขนาดนี้เป็นใครก็ต้องยอมแล้วจริงๆล่ะค่ะ
คนก็จะบอกอ้าวอวดอวดอวดแต่จริงๆมันไม่ได้อวดมันคือความจริงมันคือสุขีนิรันดร์ เป็นความสุขแบบครับผม
ความคลั่งรักของหนุ่มเต๋อยังไม่หมดเท่านี้ พอด้วยความที่มีแฟนสาวสวยราวกับนางฟ้า หนุ่มเต๋อก็ขอชมแบบไม่ขาดปาก แถมยังเป็นตากล้องประจำตัว คอยแชร์ภาพสวยๆของสาวใหม่ มาให้แฟนๆได้กรี๊ดกันอยู่เสมอ แม้ว่าบางลุคนั้นจะเซ็กซี่ขยี้ใจ ทำเอาเจ้าตัวถึงขั้นหวงหนักมาก แต่ยังไงก็ต้องยอม ไม่ใช่แค่นั้น เพราะหนุ่มเต๋อนั้นยังเสิร์ฟคำหวานบอกรักฝ่ายหญิงทุกวัน จนสาวใหม่ก็ต้องขออวดกันสักหน่อย อวยยศให้เป็นสุดยอดแฟนกันไปเลย
พูดคำว่ารักบ่อยไหมครับ
เขินไปแล้วทุกทุกวัน
เล่าหรืออวดตอนนี้เล่าหรืออวด
อวด
แถมยังดูแลดี take care ทุกเรื่องไม่ว่าจะไปที่ไหนทำอะไร ผ่านไปก็จะมีผู้ชายคนนี้คอย support อยู่เสมอ อย่างช่วงที่สาวใหม่ป่วยกระทันหัน เธอก็เคยออกมาเล่าให้ฟังว่ามีเต๋อฉันทวิชช์คอยดูแลไม่ห่าง ทั้งยังไม่เคยดุเธอเลยสักครั้ง แม้จะมีแกล้งกันบ้าง แต่ก็เป็นสีสันให้กับความรักได้เป็นอย่างดีทีเดียว
แล้วหนึ่งฉันรู้ตัวเลยฉันโดนแกล้งแน่ๆ
ทานข้าวค่ะลุงพามาดินเนอร์ที่เลอพอเพรทีฟ
ความรักของเต๋อและใหม่เริ่มต้นความรู้สึกดีๆ หลังจากที่ทั้งคู่นั้นเจอกันในกองละครเรื่องชายไม่จริงหญิงแท้เมื่อช่วงปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ด้วยความขี้เล่นของเต๋อบวกกับความสดใสน่ารักของสาวใหม่ทำให้ทั้งคู่นั้นจุด spark รักกันได้ไม่ยากจนในที่สุดทั้งคู่ก็คบหากันอย่างเป็นทางการ และสานสัมพันธ์กันมาอย่างยาวนานถึง หก ปีเลยทีเดียว ความหวานของคู่นี้ไม่เคยลดลงเลยตั้งแต่คบกันมา ยิ่งนานวันก็ยิ่งมีแต่ความรู้สึกดีๆให้กันเสมอ เรียกได้ว่าต่างคนต่างคลั่งรักกันสุดๆ อย่างสาวใหม่เองที่แม้จะเคยร่วมงานกับศิลปินชื่อดังขวัญใจแฟนๆทั่วโลก อย่างหนุ่มมาร์คต้วนจาก ก็อตเซเว่น แต่เจ้าตัวก็พูดได้เต็มปากว่าไม่เคยหวั่นไหว เพราะเธอนั้นมีคนในใจอยู่แล้วนั่นเอง
เรามีพี่เต๋อไง เออมาร์คนี่คือเพื่อนแบบตัวจริงอยู่ตรงนี้
แต่สิ่งที่หลายคนอยากจะได้ยินมากที่สุดก็คงจะเป็นข่าวดี เพราะตอนนี้ความรักของทั้งคู่ก็เตรียมเข้าสู่ เจ็ด ปีแล้ว ซึ่งก็ถือได้ว่าเป็นเลขอาถรรพ์วัดใจความสัมพันธ์กันไปหลายคู่ แม้ว่าก่อนหน้านี้เต๋อและใหม่จะมีข่าวลือออกมาบ่อยๆว่ามีลุ้นถูกฝ่ายชายเตรียมคุกเข่าขอ อย่างโมเมนต์ที่ทำเอาฮือฮากันกลางวงสัมภาษณ์ เมื่อหนุ่มเต๋อแกล้งเซอร์ไพรส์จะคุกเข่าขอสาวใหม่แต่งงาน เล่นเอาฝ่ายหญิงนั้นอึ้งน้ำตาเกือบไหลกันเลยทีเดียว
อ๋อเดี๋ยวไม่เซอร์ไพรส์
แต่สุดท้ายทั้งคู่ก็ปฏิเสธ โดยสาวใหม่เองก็บอกว่าส่วนหนึ่งก็คือผู้จัดการอย่างพี่ก้าวที่ขอไว้ว่ายังอยากให้โฟกัสเรื่องงานในช่วงนี้ไปก่อน ถึงขนาดที่บอกว่าถ้าหนุ่มเต๋อเตรียมคุกเข่าขอแต่งงานเมื่อไหร่ พี่ก้าวก็เตรียมสไลด์เข้าไปตัดขาในทันที
ถ้าสมมติเริ่มคุกปุ๊บเขาเขาเข้าตัดขาเลย หนูว่าโอเคอยู่แล้ว แต่ว่าทางผู้จัดการยังอยากให้ทำงานอยู่ไงคะ
ส่วนเรื่องอาถรรพ์เจ็ดปีนั้นหนุ่มเต๋อเองก็เคยออกมาเผยว่าสาวใหม่เองก็มีกลัวเลขเจ็ดอยู่เหมือนกัน แต่ส่วนตัวเขานั้นมองว่าทั้งสองคนเป็นคนที่แสดงความรักกันมาตลอด ถ้าบอกรักก็บอกรักกันทุกวันอยู่แล้ว ก็พยายามจับมือพากันไปโน่นนี่ อะไรที่สาวใหม่ชอบก็พยายามทำให้ เลขอาถรรพ์ห้าปีเจ็ดปีสำหรับเขาจึงไม่มีผลอะไร ทุกวันนี้โอกาสที่จะทะเลาะกันก็น้อยมากๆ ไม่ค่อยมีเรื่องให้ทะเลาะกันแล้ว เพราะต่างคนก็ต่างรู้จักกันแทบจะร้อยเปอร์เซ็นต์รู้แล้วว่าอะไรที่เขาไม่ชอบอะไรที่เราไม่ชอบ มันจะก้าวข้ามผ่านสิ่งที่ทำให้เกิดปัญหาได้ เรียกได้ว่าตอนนี้ทั้งคู่รู้ใจกัน เปรียบเสมือนเป็นคนเดียวกันไปแล้วล่ะค่ะ
เธอมีเหรียญบาทปะ
อืมทำไมอ่ะ
ฉันจะไปออกตู้โทรศัพท์บอกแม่ว่าเจอเนื้อคู่ละ
หนูเล่นแต่เสียงอย่างเดียวแต่มันมุกเดิมเลยอะ
<laughs>
ส่วนเรื่องแผนแต่งงานหนุ่มเต๋อเองก็บอกว่าอีกสักพัก ตอนนี้ก็รอไปก่อน ถ้ามีเดี๋ยวจะบอก วันเกิดที่ผ่านมาก็หวานกันไปนิดหน่อย เวลาที่ตนอยู่กับฝ่ายหญิงทุกวันก็มีความสุขมากๆ เวลามีกิจกรรม เวลาไปเที่ยวแล้วได้อยู่ด้วยกัน เขาก็รู้สึกสบายใจ มีความสุข ทุกครั้งตนก็จะรู้สึกดีที่มีสาวใหม่อยู่ด้วย เรียกได้ว่าการเวลาไม่ได้ทำให้ความรักของทั้งคู่จืดจางลงไปเลยล่ะค่ะ เพราะหนุ่มเต๋อเองก็ยืนยันว่าเจ้าสาวของเขานั้นคือสาวใหม่คนเดียวเพียงเท่านั้น
พร้อมมาตลอด
เออ
แต่อยากให้ได้เวลาที่แบบเหมาะสมแล้วก็ดีที่สุดครับ
เจ้าสาวเราก็คือใหม่ดาวิกา
เท่านั้นครับ
แต่จะถึงวันนั้นเมื่อไหร่ก็ต้องมารอลุ้นไปพร้อมๆกันล่ะค่ะ